งานบนโลกออนไลน์นะคะผ่าน YouTube นะคะ search เจอไหมคะ นะคะ ค่ะ แล้วเห็นมุมซ้ายบนไหมคะมีคำว่าฟิลเตอร์ ภาษาไทยฟิลเตอร์เนี่ยแปลว่าตัวกรองนะคะเวลาเรา search หาค้นหาข้อมูลอะไรพวกนี้ค่ะ การที่เราค้นหา นะคะแล้วก็อยากจะให้มันเจอได้เร็วที่สุดเราต้องใช้ตัวกรองตรงนี้นะคะที่ตัวกรองค่ะมันจะมีปุ่มสามเหลี่ยมเล็กๆให้เราคลิกเลยค่ะ
อ๋อ คือ
คลิกได้ไหมคะ คลิกได้คลิกไปเลยค่ะโอเคคลิกไม่ได้นะคะ โอเคแล้วก็กรองคอลัมน์ซ้ายค่ะมันจะถามว่ากรองอะไรนะคะ กรองวิดีโอที่ผ่านมาเร็วๆนี้เราสมมุติเราไม่อยากจะเลือกวิดีโอที่ผ่านมาเราก็เลือกคำว่า HD ก็ได้วิดีโอที่มีความละเอียดสูงนะคะ HD นะคะใช่ค่ะ HD นะคะ H ฮ่องกงค่ะ D นะคะคลิกที่หนึ่งนะคะวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่มีความละเอียดสูงนึกออกปะคะ นะคะคือเราจะกรองแล้วเรากลับไปที่ตัวกรองอีกทีนึงก็ได้นะคะเราก็จะกรองอะไรอีกนะคะเราก็อาจจะกรองวิดีโอที่น้อยกว่า4นาทีนะคะ สั้นนะคะวิดีโอที่สั้นน้อยกว่า4นาทีนะคะ ค่ะ โอเคได้แล้วนะคะ อันนี้คือการกรองวิดีโอนะคะ คือเราสั่งมันได้ทุกอย่างค่ะยกเว้นเรื่องว่าเราจะหาข้อมูลอะไรนะคะมันไม่รู้นะคะต้องบอกมัน นะคะ ค่ะ นะคะ กรองได้ไหมคะ โอเค ตอนนี้ให้ทุกคนลองค้นหาวิดีโอที่ตัวเองอยากจะหาค่ะ นะคะ ตอนนี้ทุกคนลองพิมพ์ใหม่ค่ะไม่ต้องไปใช้ YouTube Creator แล้วให้ทุกคนค้นหาวิดีโอที่เราอยากจะหา นะคะทั้งภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะเอามาเป็นฮุกของเราค่ะ ค่ะ นะคะถ้าเราคิดว่าลองให้เวลาสัก3 นาทีแล้วกันนะคะลองหาดู เช่นภาษาไทยก็ได้นะคะเลขอะไรก็ว่าไปนะคะ เอามาเป็น hook วิดีโอนะคะหรือ Flip Classroom นะคะถ้าใครเจอแล้วก็ อย่างเงี้ยค่ะ เอามาเป็น hook วิดีโอของวิชาเรานะคะ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจจากคนใดคนหนึ่งนะคะอาจจะหาวิดีโอที่เป็นนัก ฟิสิกส์คนดังนะคะ หรือเป็นวิดีโอของคนที่พูดภาษาอังกฤษคนไทยที่พูดภาษาอังกฤษได้ ดีมากนะคะแล้วอยากจะมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กในช่วงต้นวิชา นะคะ หรืออาจจะเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ประดิษฐ์นะคะการประดิษฐ์ไม้เซลฟี่นะคะมีคนถามถึงว่าไม้เซลฟี่เนี่ยใครประดิษฐ์คนแรกนะคะ มีคนบอกว่าญี่ปุ่นนะคะผลิตมาแล้ว10 ปีนะคะแต่มันยังไม่ถึงเวลามันเลยไม่ดังนะคะแต่เขาผลิตมาแล้ว10 ปีนะคะ มีมาแล้วพวกเนี้ยนะคะ หรือจะเป็นแบบพวกอย่างเงี้ยเด็กก็จะสนใจเพราะมันเป็นเรื่องปัจจุบัน ผู้ผลิตไม้เซลฟี่คนแรกนะคะเขาคิดได้ยังไงอะไรนะคะถ้าหาเจอนะคะ บางอย่างเนี่ยเวลาผลิตออกมาแล้วมันไม่ถึงเวลาเนี่ยมันก็ยังไม่ดังเนาะนะคะ แล้วอย่าลืมไปที่ฟิลเตอร์นะคะฟิลเตอร์นะคะ ตอนนี้เกดจะลงไม้ลงมือทุกคนแล้วนะคะเพราะเกดมีอุปกรณ์ ง่ามนี้นะคะ
ได้ได้ครับ
เจอไหมคะหาสักวิดีโอหนึ่งของเรา เอามาเป็น hook วิดีโอ คนละแบบ ตอนที่บ้านก็วิ่งแบบประมาณนี้ มันร่วงอ่ะอาจารย์
ไวไฟคนเยอะแต่ ถ้าสายมืดนี่ แจ้งเกณฑ์
ก่อนเยอะใช่ไหมปิดไม่ได้
ครูเขาใช้แรง นี่ตรงนี้
นี่มัน SCT
แต่ตัวเขาไม่ใช้สาย